ตอนนี้น้ำก็ เยอะ เวลาจะลงน้ำตอนนี้นะคะ ต้องมีอุปกรณ์ในการกันพิง ต้องใส่ กันไว้ก่อน เดี๋ยวจะเดินเก็บผัก ต้นไม้ต้นไร่ ตายหมดแล้วจะต้องเก็บ นี่เดินยืนอยู่หน้าบ้านในเท่าหัวเข่าอะค่ะ แต่พอลงมาเนี่ย น้ำหน้าบ้านมันเยอะ นี่ขนาดผักลอยฟ้านะคะเนี่ย ปีนี้จมหมด เสียดายพริก พริกยังพอ กินได้ มะเขือบนคันค่ะ ไม่มีที่แล้วจะย้ายไม่ได้ต้นใหญ่เลย นี่ก็มะเขือ ยังมีมะม่วงเนี่ยไม่รู้ว่าจะรอดไหม มันเป็นกิ่ง ท่วมหมดแล้ว นี่ตอนแรกเอามาปลูกไว้บนคัน เผื่อว่าน้ำมันท่วมอะ ปีที่แล้วมันก็ท่วมแต่คันเนี่ยมันไม่ท่วม แต่ปีนี้โอ้โห นี่ คันนี่ก็มะเขือ เหลืองหมดแล้ว นี่ก็ต้นพริกบนคันเหมือนกัน นี่ก็สูงแล้วนะคะเนี่ย คัน ปีนี้ไม่รอด เก็บค่ะ เริ่มเหี่ยวแล้ว ต้น มีกิ้งกือมาขออาศัยอยู่เดี๋ยวเขาก็หนีน้ำเนาะ นี่ต้นเศรษฐีวิลสัน ไม่มีปัญญาย้าย <laughs> น้ำนี่จะท่วมปากโอ่งนะ แต่เขาไม่เป็นไร เขาน่าจะอยู่ได้ มันเป็นไม้ชอบน้ำอยู่เหมือนกัน ของบางอย่างย้ายได้ก็ย้าย ย้ายไม่ได้ก็ลอยเยอะเลยค่ะ แถวๆนี้ก็ ของลอยกันเต็มเลย เพราะว่ามัน ไม่มีที่เก็บแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง บางทีไม่ทันได้ขนกัน อันนี้จะมาเก็บ ผักสลัดที่เหลือ รดน้ำยากอะ เก็บให้หมดแล้ว กะละมังลอย กะละมัง กะละมังมานี่ก่อน ลอยไปไหนล่ะ เดินเก็บพริกได้พริกมาหน่อย ดึงเก็บหมดแล้วค่ะ เอาไว้ก็ อันนี้นี่จำไม่ผิดน่าจะเป็น butterhead นะคะเนี่ย เก็บค่ะ ไม่เอาไว้แล้ว มารดน้ำต้นไม้ยาก ตรงนี้เป็นโรงเก็บของค่ะ นี่ก็ถือว่าสูงสุดของบ้านแล้วเหมือนกัน แต่ว่าปีนี้ก็ไม่รอดท่วม ต้องหา อะไรมาหนุน เก็บ อะไรที่ท่วมก็ต้องท่วมอ่ะ มัน ไม่มีที่เนาะ นี่ ตัวเดียวของบ้าน ไม่มีความทุกข์อะไร ชอบน้ำท่วม บุญช่วย อร่อยไหม หากิน กินข้าวป่ะ หาหอยล่ะ หืม ช่วยหาอะไร หาหอย ไปนู่นนู่นนู่นตรงนู้นเยอะ เออ เออ อ่ะ ไป ไป ไปหากินไป หากินไป เดี๋ยวเดินไปดูผักหลังบ้าน ไม่รู้มันเหลืออะไรบ้างไหม มันจะมี ต้นมะเขือ น่าจะไม่รอดซะแล้วมั้ง อันนี้เชอรี่ค่ะ โอ้ มะเขือ จม มะละกอนี้ก็น่าจะไม่รอด มะละกอเขาไม่ชอบน้ำ อันนี้มะม่วง มีอยู่2ต้น อันนี้พริกหอมมาต้นนี้ติดดีแต่มันก็ ตาย ว่าจะเก็บ แต่เจอน้อง เดี๋ยวนะ น้องอยู่ไหนแล้ว นี่ ไม่เก็บแล้วค่ะ เขาก็มาหาที่อยู่เขาเนาะ ไปดีกว่าต่างคนต่างอยู่